มันขายทัวร์บ่
อันบอมมันก็ซื้อบักทั่วกับบักข้าวกิน
นะครับแล้วก็ คู่ที่5ร้านอาหารตั้งหลักเวียงจันทร์4นะครับจะพายกับอภิมาบีเอ
ครับเพราะว่าสิทธิบัตรการแข่งขันผู้จัดการเรือเอาตัวไว้แล้ว
อ๋อ มาแล้
ออกเ
ว
อาแล้วเว้ยพี่น้องจ้าพี่น้องจ๋าได้เลิกแล้วเว้ยได้เลิกคลอดแล้วหลังจากรอจากตั้งท้อง8 เดือนก็จะไปเลิกคลอดแล้วคลอดมาแล้วร่องน้ำสีแดงอภิมาจากวังเวียงอภิมาว่ายังไงร่องน้ำสีน้ำเงินตั้งหลักจากวังจันทร์เวียงจันทร์แต่เวียงสองลงมาแล้วทั้งคู่ขณะนี้เริ่มบทเริ่มเบียดเริ่มเสียเริ่มเสียปีกันมาเลยปีกันไม่หยุดไม่ยอมไม่ท้อไม่ถอยหมดปีกันจี้แต่จี้แดงมาลองดูด้วยสายตาเหลื่อมน้ำน้ำด้านก็มาหนึ่งต้องเป็นร่องน้ำเออภิมาแล้วเว้
เอาเลยระยะทางเหลือประมาณ150
ย
เมตรสุดท้ายลงน้ำแดงลงน้ำแดงเหลือดีนะมาพี่มาดูแต่คนตอนนี้แต่คนต้องวิ่งตีกันมาใครมาก็อยู่กันไปดูตัวร้านอาหารตั้งหลังเวียงจันทร์เองร้านอาหารตั้งหลังเวียงจันทร์เองน้ำจะแสงดูตัวพี่มาปล่อยไม่เป็นไรแสงนำมาแล้วจ้า
นำมาแล้วนำได้รถปลอดภัยหรือไม่อภิมาไม่สนใจแล้วเริ่มคอแล้วไม่ใส่เกียร์หนึ่งนี้ก็สองปากคอเกียร์สามไปก็สี่เกียร์ห้าเกียร์หกเบากระดกเกียร์กระดิ่งสูสีเดียวลูกเราอภิมาจะแซงอภิมาจะแซง
อภิมา อภิมา
จะแซง
อภิมา
จะแซง
อภิมา
จะแซง
เข้า
โอ้ เซน
ใช่
ไทย
รอผลการตัดสินสักครู่
โอ้โห พี่น้องครับคู่แรกก็
เอาแล้วครับแม่
สร้างความปวดเสียเวียนเก้าให้คณะกรรมการผู้ตัดสินแล้วนะครับ
บอกเลย